ลาบ้านตัวอยู่ไสก่อนละอยู่ไสอยู่เกาหลีเหนือแล้วเกาหลีใต้ก่อน
โอ้ยเดี๋ยว
เกาหลีเหนือ
เกาหลีอุ้ยหามาจาก ใส่บาทแล้วมีนะพอนะ อันอยู่บ้านนี้โควิดบ่หรอกก็
เดี๋ยว บ่มี
เพียงก็บ่มี
พอขาทิ้งมาแล้ว
พร้อมขายดีบ่หรอ
บาด
เนี่ย
โอ้ย
โตโตโตขึ้นหนีมาเมืองไทยสั่น เป็นหยัง
พ่อจะยิ่งตาย
ญาติพ่อยิ่งใจเป็นหยังก็ญาติพ่อยิ่งใจ
ติดเชื้อ
ติด
เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องน้องชายของผมด้วย ช่องจิมมี่พังโคนจวดเดอะซีรีส์ และผมขอความกรุณาคอมเมนต์โดยสุภาพด้วยนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมให้เกียรติท่าน ท่านให้เกียรติผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิมมี่มงคลจวดเดอะซีรีส์นะครับเมื่อนี้ คือเก่าครับคือเก่า มาหาไอ้เสี่ยงเพลครับมื่อนี้ครับ ว้าวสวัสดีครับไอ้
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
โอ้ยพอดีพอดีพอดี
มามา
พอดี
ลาบงัวฮะ
โอ้ยจะว่าอะไรล่ะ
กินบักม่วงครับกินสมบักม่วง
อืม
สองม่วง มาใส่หัน
มาแต่เฮือนแล้ว
เออหัวว่าต้องเงินนะโอ้ย
เพราะว่า โอ้ขอโทษอะไรไอ้
ป่านถามมาอย่าเสียมาอย่าเสีย
นะมา
บ้านอยู่ไสโอ้ยบ้านอยู่เงินตลาดนี่โอ้ยบ้านอยู่เงิน จากคุณพิมพ์จักโลนี่จักแล้วบ้านสั่งมึงบ่เป็นไรสั่ง
โอ้
บ่จากคุณมันพิมพ์มันจักโลมันบ่กับบ้านน่ะสั่งโอ้ยพี่ปอบเอ้ยจากคุณพิมพ์มันเลิกตำแหน่งนี้ผมว่า
เอาอีกแล้ว
ว่านั่นไม่บ่ได้บ่ได้ไม่ไม่แง่เบิ่งว่าว่ามันเลิกมันเลิกไปน้ำสางว่าโอ้ย คุยบ่แล้วก็บ่ไงนี่ ไม่ใช่สีนี่ตั้งมือกินเขากำลังกินเหล้าก็เล่าแล้วสิบอกเราไปเด้ เออเมื่อวานหนูว่าไปเคียนบัดนี้กาไก่มันจะขันเนาะ งมหอยบัดนี้จะไปสิออกออกขังเลย
บ่ไปเดี๋ยวเขาจะเหรอ
อืมแต่เธอมาเราบ่ยั่งกันละ ตกเฮียนใจ
อ้าวเป็นยังกระตุกเนี่ย
ฮะ
เป็นยังกระตุก
เมียถีบเอาขวดตีนเมีย มาพี่น้องมากินผสมกันครับ
เอา ว่ากันกินส้มกินข้าวแล้วที่ไอ้
แม่นบ่มา
โอ้ย
อยากสมก็อยากสม
เอาบาลูก
เอาบ่
หัวบาโลก
ไอ้ ส้มผมก็เด็ด
เอ้า ไอ้อะ ไอ้ อุ้ย มึงยังยิงกูหิมเด้
ไปไป
อย่าอย่า
ผู้ใด
พอมันยิงคนตายไรเนี่ย โควิดปุ๊บเขายิงทีมรถพวกนี้
โอ้
พอมันนั่น
ครับนิ้วเคลียร์ด้วยนิ้วเคลียร์
ไผล่ะ
ฮะ
ไผพอมัน
ผู้ใดวะ
เอาบัก เน่หันคิมจอง
เกาหลีเหนือนั่น
เออคือกันในขนาดพุ่นอ่ะ
โอ้ ยผมมันหนาคือไหววะเนี่ย
อุ้ย สีสว่างเอ๊ะ
ผมมาเมื่อวานนี่ผมมันไม่ได้ตัดผมเนาะมา
เฮ้ยมือเนี่ยตัดผมไหมแล้ว เพราะไงมันตัดผมไหม
คือคักคือเนี่ย
ว่ามันคิมจองเกินรวดบาทนี่
โอ้ยเดี๋ยว
ลาบ้านตัวอยู่ไสก่อนละอยู่ไสอยู่เกาหลีเหนือแล้วเกาหลีใต้ก่อน
เกาหลีเหนือ
เกาหลีอุ้ยหามาจาก
อุ้ยอันตราย
ใส่บาทแล้วมีนะพอนะ อันอยู่บ้านนี้โควิดบ่หรอกก็
เดี๋ยว บ่มี
เพียงก็บ่มี
พอขาทิ้งมาแล้ว
พร้อมขายดีบ่หรอ
บาด
เนี่ย
โอ้ย
โตโตโตขึ้นหนีมาเมืองไทยสั่น เป็นหยัง
พอจะยิ่งตาย
ย่านพ่อยิ่งใจเป็นหยังก็ย่านพ่อยิ่งใจ
ติดเชื้อ
ติด
โอ้
ที่นี่ไปเลย
ติดเสื้อปะนะ
โอ้
มึงติดเสื้อหรือเปล่าเนี่ย อยู่ห่างกันสองเมตรเด้อ ห่วยบักนี่
โอ้ย
ติดเสื้อหรือเปล่าเนี่ย
ตีแล้วมาตีกูเลยเนี่ย
กูถามว่าติดเสื้อหรือว่าติด
โอ้บ่บ่ตีบ่ตีบ่ตีมานั่งไหนมานั่งไหนโอ้ย
โอ้ย
ไอ้มา
โอ้ย นอกจากติดเสื้อแล้วก็จะติดกันได้บาดนี่
ตียังนะครับ
ติดตีนกูนี่
ห่วย
บ้าแล้ว
เนี่ยบางทีเราเป็นโควิดก็เสือลากกันนาละบาดนี่
ใช่ล่ะ
แม่มึงล่าแป้งตัวนี้ ขนาดมึงดู
โอ้มันแก๊กเลยกู
ดังอีเลียง
โอ้ย
ตัวกินบ่ขี่ลึกในลึกในกันละ
บ่หรอ
อันนี้ร้านไส้ครับ
อืม
เออ
ขึ้นอื่นแล้วบ่
ซื้อมันซื้อพอมันซื้อคิมจง แต่บางนี้ คิมขึ้นอืด
เข้มขึ้นอืด
แมน คิมขึ้นอืด
ใส่เราเบื้องหน้าชัดๆด้วยเหรอ
หันหน้าไปดูปู หันหน้าไป ยิ้มดูยิ้ม ไห้ดู เอามันก็หนาเดียวสันบัด แตนตอนสบนานมันก็เขาเลิกขบาดนี่ มึงดูดิกิตามันยาบักมี่แม่มึง โอ้ยกิตานี่
แม่เรียกว่าไหม
โอ้ยเนาะ ช่วงผมแม่
ต้องผมมึงได้ดีเด้
พอหาเรียนหาเรียนหาเรียนพอ หาเรียนเรียนเรียน
ทานเลีย ทานเลีย
มันจะมาแม่มยังดอกเล็กๆก็ได้
หาเรียอะไร เรีย
ยกมือภรรยาบุตร เอามึงจีฟอนสมบัติเลย ไปลงครับ
ใส่ใส่ไอเชียง
อืม
อันนี้เจียวอย่างนี้ปลาแดกมั้ใส่ปลาแดกมั้
อ่ะพูดเรากินนะจริงๆ
ฮะ
มันจะเรียกออกมาปลานั่นซะบ่
หันผู้สาวหันหันน้ำลายกินนี่ก็น้ำลายบ่น้ำมันจักเรื่องอะไร
ค่อย
พ่อชมนะพ่อพ่อ
อุ้ยแล้วกิน
พ่อพ่อ
อืม
ผู้สาวผู้สาวเริ่มเป็นสาวตรงไหนเด้อ
อืมสาวทำหน่อย
เอาไหม
ๆทำไม ตอนไหน
เวลาทำหน่อยอยู่
เอ๊ะ ยังเรียนเนี่ย
เอาเบิ่งยาเฮ็ดอยังนี้ดีนะกูเย็นโชว์มึงลอง
ได้ละ
ผู้สาวหน่อยกินกันดิ
ยังก็หนีตาเนี่ย
จิกจิกความเลยจิก
ไอ้ตั้มน่ะผัวกู
โอ้หนิ่งมึงผู้บ่าวพ่อ
ไอ้ตั้มน่ะผัวกูได้
อืม
กูรักไอ้ตั้มแท้มือเพิ่นได้บัด มันกระเทย
โอ้ถ้าจับ
ไอ้ตั้มน่ะผัวกู
โอ้ ผู้สาวผู้สาวสำหน่อยมาเลย
โอ้ย
โอ้ย
เอา
ไอ้ตั้มน่ะผัวกูได้ แม่มึงกูสาตายายโอ้ย กูอีควายนี่แม่
เนี่ย
โอ้ย เอานี่พ่อจิป้อนอาปาก
บอบอ
เนี่ย
มึงยังมาสิทแห้งแต่เขาตากูละ
อืม
ไอ้ตั้มน่ะผัวกู
อืม
อ๋อไอ้ตับว่าเพิ่น
มันลอง
ตั้ง
ข้าเพิ่ง
ตั้งกินทั้งเว้าพื้นกันบัดนี้
อืมคือกัน
ผู้เฒ่าเด้
ผู้เฒ่าครับ
ใช่ละใช่ละ
โอ้ยบ้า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  ดำดำยังไม่ได้มันจบมันจบ
มันโอ้ไม่ชอบ
ผู้เฒ่านะแม่นอยู่
อืมจำไม่แหลก
โอ้เจ้าบ่ดีเจ้าบ่ดีโอ้เจ้าบ่ดี
เดี๋ยวเลย ตื่นกันว่าอะไรข้าข้อ
โอ้ย
อันนั้นหน่อยมันหวานได้บัด
โอ้มือมันจุ่มไหมบ่จุ่มไหมอยู่บ่
เอาลูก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 
เอาอย่าง
เอาลูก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 
ตลกพอหมดกินแก้ว เพชร เอาบ่กินกันบ่อย่างนี้จิมมี่
เอาเลยครับมาเอาเลยครับ
มึงกี่เดียดกูบ่
โอ้ยอย่าไปจุ่มเส้นอ่ะเนาะ
ตำหัวกู รักเบียร์
แล้วเบียร์
ไม่อย่างนะ
โอ้ยตื่นมาหามต้องกูแม่ง
คืออ่ะ
โอ้ยอย่าไก่กูได้กูยัน
มากันนะเขาบ่ได้
โอ้อยู่ยาวเนาะอาจารย์ป่องเนาะไปเนาะบ่ได้เมื่อบ้านแล้วเนาะ
เมื่อแล้ว
บ่บ่
แม่นถือใจว่าซั่นบ่
อันที่มาตกบอกก็เด่น
ยังอีก
ทั้งคุณบ่
พ้องบ่ขัดกี่ไข่ข้อมึงตี มึงก็กูแถวบ้านนี่
ไม่อยากคืองอกมาหรอก
มันว่าแตนตอดบ้านมันวัดมันเล่นเล่นเล่นวัดแต่น้อยมันแตนตอดเนี่ยมันตอดตายแม่เถอะ บ้านแตนตอดหัวมันในบัดแต่ว่าน้ำก็ปิดโอ้ยมันล่ามมันมา
มันล
หลานไส้ ซื้อบักเกมซื้อมัน
เกม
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 ลาดเกม
แต่ว่าซื้อจะซื้อยังมาเนี่ย
เปลี่ยนซื้อไม่แล้ว
เนี่ย
ซื้อยังมาเนี่ย
พอมันคิมจงเออ รู้มันหรอกคิมขึ้นอืด ปากเด็กสากซองผมไม่ได้หลานไส้
เออเด็กสั่งไอ้เชียงเพียวครับนี่
ฮะ
ใส่รายงานตัวด้วยนะ
อืม
สวัสดีครับรู้รายงานตัวแน่นี่
ครับ
อืม
ซื้อซื้อหยัง
ซื้อยังครับ
ชื่อนายกขึ้นถือ
ซื้อซื้อซื้อไหมซื้อยัง
ขิงกัดอืด
ยังพอมันคิมขึ้นอืด
กินขึ้นอืด
คิมขึ้นอืด
ขึ้นขึ้นอืด
มึงกินบักกีมึงก็อ้วนเลย
บ่อยเลย
โอ้ย
กู ตันแม่มึง สารไส้
อืม
พอกำแพงให้นั่นอยู่ระยอง
ครับ
พ่อมึงคนจังหวัดไหนฮะนะ
เลย
คนเมืองเลยฮะนะอำเภอได้นะ อำเภอปากสมปะ เป็นปะมึงเคยไปปากสมปะ
เคย
มึงเคยไปนะ ถ้ามึงกินแล้วมึงเอาเอาตัวเก้าลงมาจุ๊บแล้วมึงทึกตีนกูได้มั้ย มึงจะปากแตกได้
บอกเป็นอยู่บ่บอกเลยเป็นบ่
บอกเลยเห็นป่ะบอกดูบอกเลยดู
ว่าบ่เป็น
เอา
ว่าเป็นเลยนะมันมันแล้วก็เกิดอยู่ฟังแดงอยู่เนาะ เกิดที่บังโคนอยู่เนาะ
มองเดี๋ยว
มึงเคยไปอำเภอปักชมจากเทือแล้วฮะเนี่ย
สี่
สี่เทือนะได้สี่ป่ะ สี่พอ
โอ้ไปจีจะเลยจีห้อง โอ้
มึงมึงดับแล้วบี้มึงดับแล้ว
ไม่เกิด
ได้ได้ได้
ดับแล้วบักกิ้มกับมึงดับแล้วมึงมึงสบายแล้วบัดนี้มึง
เออ
เออ
อย่าฟ่อนอย่าฟ่อน
เย่
ขี่เต้าว่ามันมึงบ่เรา
พัน
อื้อ
ลมมาพอดีเลย
ที่มาดามต้องใจ
ลมมาพอดีเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลมมาพอดีไหม
โอ
อืม้
ย
ตัวมันเตาตรงนี้
ยังเหรอ
ตัวมันคุ้ยไต
น่าเหรอ
โอ
ไม่สั่ง
้ย
หอมบ่
หอมพองตี แปลว่าฟันนั่น
บ่ได้แป้งสองปีอะ
โอ้
สองปาก จะบ่เขียวมึงร้อนบนระเบียเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ม่วนตลอด
โอ้ย
ยังอีกจากกันเนี่ย
มันมาจัดกัน
โอ้ย ยังยังยังนั่งไกลกันได้เถอะ
อุ้ย โอ้ย
อันเก้าอี้มันลั่นมามานั่น
อี อีหมอนบอกง่วง
เปิดล็อบบี้
เอามัน
โอ้ย
มันมันหัว
พัน พันครับ
หัวจะยังมามึนตา
ยังไง
มึงไห้ท่าเดี๋ยวกูแล้วไม่ได้มึงไห้มึงไห้ดูเอามึงลองไห้ดูไห้
ให้
ไห้แล้วบ่นี่
ไอ้ก็หัวมัน
ไห้กับหัวกับหัวอันเดียวกัน
ไม่ไทยมั้ยเนี่ย
แต่น้อยแม่มึงกูจะบอกอีกี่พึ่ง
เออ
เครียดนี่ไห้กันกันอีปอบเนี่ยแม่มึงกูบอกกูบอกเพื่อนแม่มึงฟังอีพึ่งนั่น
เออ ฟังฟัง
ไห้กัน กัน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 ทั้งกันทั้งตดขี้ออกเป็นตดตดเลียดตัวตัว
เออ โอ้
ตดเหลืองหัน
อ๋อ
แม่มึงนั่น
น่าพอ
เอา
ว่าอยู่เตะงานต้องเตียงอยู่
อีหลีป่ะนี่
อีหลีแม่มันน่ะขี้โมกว่ามันง่าสร้างย่อยลงพี่
อีเหี้ย
โอ้ย
ตัวละที่บอกเนี่ย
โอ้ยกูละภาพเปรียบดังคือยังเนี่ย
อยากแล้วอ่ะ
โอ้ยมันจะใกล้กูได้บ่แม่กูขังกูในห้องกู แต่น้อยแม่กูบ่ตีกูเด้อแต่ถ้าสมัยซื้อเราไม่ขั้นลาวฟาดกูดังบ๊อบโลด
ไม่แต่ว่าได้กินมันเนี่ย
อีนี่แล้ว
เออ โอ้ย
สวนข่อยนะอาจารย์ข่อยคนมึนเนี่ย
อ๋อ
พอยังงานเนี่ยปูบักเขียบไว้ไล่กลัวหุ่น
เออ
บัดนี้
จะไหน
พ่อใหญ่สิงห์พ่อใหญ่ข่อยบัดเล่าข่อยตอนนั้นประมาณสี่ขวบห้าขวบไปละ
สี่โมงสี่ห้าขวบ
แม่นขี้ดื้อแห้ง
อืม
เห็นพ่อใหญ่ผู้เฒ่าว่าเขาจะสารแหเนาะเฮียนสารแหสารแหเขาจะใส่แว่นตาขยายผู้เฒ่า
ครับ
มันก็เห็นหูเนาะโอ้สาร
เออ โอ้ คือ
พ่อใหญ่รับพ่อใหญ่สิงห์รับ
เออ
ข่อยว่าพ่อใหญ่เราก็ใส่ทั้งตาเราก็จะใส่ละอันเดียวก็มันสวมแต่ตาปั๊บโลดมันเนี่ย
เออยัง
ย่างก็ไปสวนมาสวนมาเขียบเอ้านู่นนี่ก็ตี
เออ เออ
นู่นนี่ก็ตีมันก็ตีกันว่าสวนหรอวะ
เก็บส่วนตัวดิ
นู่นก็นี่พวกก็ตี
เออเก็บส่วนตัว
ตีพอกับว่าสวนก็กระถวย เลยกะตีเลยกะตีเก็บเอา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 
เบิดสวนพอดี
หก กระยางง่ายๆน่ะกับสองกระตา
เออ เบิดสวนพอดี
หอดเทือนข่อยขับเบิกเลยป้อมือในแม่กูย่องกูแท้แน่นอน แม่มาตาหน้าอีแม่พญางามมาตาหน้า
โอ้
อืม
เออ
หอดปุ๊บเราก็มาถามแล้ว
เออ
ได้ยินเสียงไม้ข้านดังตับโหลดมึงเก็บมาพอมึงตีมาเขียบอ่อนมาแล้วว่ะ
โอ้
เอาหุบปากเลยแล้วคุณแม่เขาวางสิแล้ว
เออ
อืม
เขียบอลมันตีตัวมันเขี่ยแก้วมันตีมันตีแล้วตามันตีแล้วตีพอตีแม่มันตีมันตอนนี้มันตาแล้ววะตาขยายไปพอมันเต่ามันเขียบอลเตะ
เมื่อจำนิ้วโป้งนี่ก็แตกตาดี
แล้วดาเขาก็แล้วก็จะเล่าดาดอกเล่านี่
เออ
ปักผักลงเรียนของเราวะ แลนอ้อมขอยเฮือนบัดแลนเพิ่มก่อนพอกระแลนเล่าดิ
อ๋อ เออ
มันก็ยืนแผ่คนเนาะมัน
เออ
แลนไปแล้วบ้านนั้นแลนมาเศร้าสิบาทเนี่ยเราหยุดอยู่กับทีขอยแลนอ้อมเล่า
เออ ก็ยืนหา
ที่นั่งที่ปอบนี่
ก็ยืนหาแล้วก็เลย
แล้วต่อข่อยแล้วต่อขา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 ข่อยดักบ้าบหลดกิ้งบนบาทเนี่ยให้มาแล้วเหยียบข่อยเอาบาทเนี่ย
เออ แล้วก็ฟาดตัวไปเลย
มาละฟาดแล้ว
จังไงล่ะ
ไว้คอนแล้วทุบเอารถ
ก็กินเนี่ย
เอา
กินเนี่ยว่าง
อืม
กูให้กูบอกแน่บักแม่มึง
โอ้ตัว
เอา เอา
คัดกูละ
เอาเบิดเหรอ
หมาข่อยมันหนาว
เนี่ย
หมาออกลูก
อืม
อีบอบบี้ตะกี้มันหนาว
เอา
โอ้ย
อ๋อ
เงียบเงียบ
อืมที่ฟัง
หาบุ้งได้ว่ามึงนั่นแหละเกิดบักแม่มึง
หมาพี่เกิดแล้วดิ
มาพี่
ไม่ชื่อบี้
มึงยังเป็นลมเป็นแรงอยู่
อืม
ถ้ากูแม่งบ่กลุ่มสี่กลุ่มบ่ได้เกิดมากูจะบอกกูรู้นะ
อืม
หมาข่อยมันหนาว
อ่า
ข่อยก็เลย มันอยู่แต่กล่องเฟี้ยงเนาะอีพอเอาเฟี้ยงขึ้นหานแบบแรงได้กันเดี๋ยวงัว
ครับ
มันยุ่งไตยามันหนาว
อ๋อ
ขี้ดื้อว่าขี้ดื้อจัน
เออ
เวลากาไฟอีพอมามาสุมเฟี้ยงให้มา
โอ้เพิ่ม
อืม
ไม่บัดเถียงน่ะเจ้าเสียบ่เอา
เพิ่มความไออุ่นให้มัน
หมาเจ็ดตัวตายบ่ หลอดแต่แม่ผู้เดียว
มันก็ตายแล้วไฟจุ่มมัน้
โอ ยจังว่าข่อยจังของจีบาเป็นคนดีเนาะ
บอดแต่เมียตัวเดียว
ย่ามเขาบ้านซาเนี่ยข่อยขี้ดื้อเด้
อืม
เขาเจ้าจุบังกับพวกบ่มีเงินซื้อน้ำเพิ่น
เออ
ไปตัดไม้ไผ่ให้บังแก๊ส
อืม
บังไม้ไผ่นะให้บังแก๊สนะ
อ๋อ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจตั้มตั้มลงไปนี่
โอ้ย
แบกอ้อมบ้านเลย
เออ
เขาว่ามึงจูดหาพองบ่เออแม่นที่พ่อบ่กลับมาบ้านเราอยู่หน้าบ่กลับมาบ้านเราอย่างไรเราบ่กลับมามึงจูดหาพองบ่ กูละคนก็บอกข่อยจะเรียกโอ้ยลูกบอกรวยเอ้ยขอบคุณหลายกับผม
โอ้
ลูกบอกรวยเขาว่าขอบคุณหลายกับผมบ่ดิโอ้ขอบคุณเขาจะบอกเขาว่าลูกบอกรวยเนาะเขาก็เลย
โอ้ อ๋อ
แต่ว่าเบิ่งปากลูกบอกรวยกันมันเขาเขาจะว่าบอกรวยมึง
อ๋อ บ่แล้ว
เขาว่าไหน
ห่วย ห่วย เพราะว่าหูหูมันได้ยินเสียงมันได้ยินว่ารวยนะ
อ่ะ คุยค่ะ
อ๋อ ไม่ยัง
นี่มาได้ไหมบอกเสีย
ฮะ
มาได้ไหมนะเมียน
ไม่ยังหรอ
บอกเกี้ย
เมื่อกี้ เอากินมะม่วงมาแล้วอยู่ไหม
พ่อ
ไม่ได้บอกเกี้ยพี่
ปวดจีคนเดียวเลยอ่ะ ปวดจีไปไปพ่อรีบไป
เอา
ไม่ได้แล้วไม่ได้
รถกับบ่มีบัตร
เอาไปเอา
อีหยังหรอ
เก้านี่รุด
ยุ่มไม่ยุ่มไม่ยุ่มไม่
นี่
เมียนมาใส่มาด้วยเฮ้ย
เอา
โอ้
ยุ่มไม่ยุ่ม
ยไปก่อน
โอเคเอา
เอาไปใช้พ่อ
ไปไหนวะเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้ยหนีใจ
เอา
โอ้ย
หนียังไม่แล้วอยู่กับไปอ่ะ
อ่า
เอาวัว
ไปแล้วไปเนี่ย
ปิดคลิปไปค่อยแม่ โอ้
แต่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมันเลย
เอา จานมาฝากนะฝากนะปิดคลิปนะโอ้ยขอบคุณหลายๆคน
นะครับปรากฏจิมมี่
เอาเอาครับ
ปรากฏว่านะครับจะ
ฮะมันยังขอเอาเอาปีปิดปิดคลิปให้ลุงนะ
เฮ้ยมันคือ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 
มันขึ้นหด
ไปเราไปเราพูนไปเราพู
โอ้
ไปละ
<laughs> โอ้ยเอาขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับขอนวงหัวมวลนะครับ
ครับ
ยาม
ไปอ่ะอุ้ยพ่อแม่นี่ไปเลย
บายบายนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับทุกท่านที่เขามารับชมครับผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเออกดติดตามนะครับ
ช่องจิมมี่พังโคนจวดเลยซีรีส์ครับ
ครับผมขอบคุณครับเอาสวัสดีครับผมบี้
สวัสดีครับ
พ่อนี้ล่ะอุ้ยพ่อไปล่ะ
อ้าวเอา โอ้ยท่าไหว
โอ้ย กิ้มเขือกิ้มขึ้น
ขึ้นฮึดขึ้นฮึด
กิ้มขึ้นอือแต่นอนละมาเลย
โอ้ย
ได้